สวัสดีผู้ใช้บริการทุกท่านและผู้ ดูทุกท่าน ที่มีแค่สองคนกับอีกหนึ่งไลค์ หรือมันก็ไม่มีเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทอยไว้เข้าในฟัน ด่านยากนรก อี พี สอง เฮ้ยชื่อโคตรยาว คิดได้ระหว่างเวฟที่ตามเวฟอะ ถุยแล้วลูกคิดตั้งแต่เวฟเมื่อกี้เลยนะ สุดร้อนๆว้าย ว้าว ที่ บางที่ผมตัดไว้ ไม่ได้ตัดไปอัดไว้แต่ไม่ได้ลงก็มีนะ อัดไว้แต่ไม่ได้ลง สกิปปี้ตายแหละ แต่ก็ทำสิ่งที่มันกิน เล่นอะไร โรบอกใครๆก็รู้ เราโมเมนต์บอกนะพี่รู้แล้ว หรือไม่ก็น้องที่รู้แล้ว หรือไม่ก็กูรู้แล้วนะ แล้วก็ไอ้เด็กส้มตีนเนี่ยอย่าคอมเมนต์ในช่องกู ขอแช่ง เริ่มรำคาญเสียงแล้ว ตรงนี้มันค่อนข้างน่าเบื่อเลย เฮ้ยแมงป่องแมงป่อง แมงปอทอด เฮ้ยระวังคลาสสิกไม่น่าเหมือนเดียว เอ้ยเอา โอเคผมปิดอันนี้ไว้ เอาปิดไว้ก็ดีนะฮะเดี๋ยวเครื่องค้าง แต่กูปาด แต่ไม่ได้ซีรีส์จริงในป่านนี้มันตัวระเบิดไปละ เออแล้วใช่ผมใช้อัพคาตานะสติกเกอร์วูแมนนะเป็นร่างสองของสติกเกอร์วูแมนนะ ผมไม่มีวันใช้ร่างแรกเด็ดขาดเลย ผมเออเคยดูรีวิวเข้ามาแล้วนะ ขยะมากๆเลยตัวนั้น โอ้ ตัวอะไรวะน่ะทำไมขามันเป็นอ๋อขาน้องเราเอง น้องสุดน่ารำคาญของเราเอง เฮ้ยไม่เอาเอา กำลังจะพูดเลยเอ้ยแม่งโกงชิบหาย เอาเลยระเบิดมันเหมือนในซีรีส์เร็วมันมาแล้ว ระเบิดมันช้าจัง โอ้โหแสบตา รถแสงหน่อยแม่อยากเล่น โอ้ อืมอืมตกหลับชิบหายแล้วกู โอ้ยตัวอะไรวะน่ะเบสซ็อกเกอร์สกิปปี้โทเลตลิ นั่นมันด้านที่โดนผู้ใหญ่กับพี่น้องเขาที่เละเลยเนี่ย ปูลาสกา ปูลาสกาปูหัก คือปูอลาสกา โอ้ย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 เว้ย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  stop เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหี้ยแสงเขาก็แล้วไปตีทำไมฉันจะทำ โอ้เท่เลือดลงเป็นน้ำเลย โอ้แสงหมดเลย อืม สเละเลย เราจะเล่นด่านนี้ให้จบนะไม่ว่าจะกี่ อี พี ก็ตามหรือว่า จะไม่ต้องอัดแค่ไหนก็ตามเราจะให้ผ่านนะครับ โอ้ มันก็เลยกูทำไม เราไปทำไมกูไม่อยากเอาแฟน โอ้เจ๊นี่แหละสาเหตุที่ทำไมผมชอบปิดเอฟเฟกต์ เครื่องแม่งจะกลายเป็นน้ำมันนี้ โอ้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 ปวดหัวเลย อ่า โอ้โหพอแล้วชิบหายแล้วมันจะตายไปเด้อ โอ้ยแสงตัวจังเลยอ่ะ ตอนนี้ทำไมภาพยังเป็นดินน้ำมันอยู่วะทุกคน นี่ครับพี่แกมีความสามารถในการสโลว์ทอยเล็ตถึง คอหักเลยเหรอ ทิ้งหกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เอา เจ็ด กาบาน เออมึงยังเอาตัวติดอันนั้นอยู่เหรอ อันนั้นมึงก็แพ้สิ แพ้ทางก็เรียกว่าแพ้ทางไงน้อง อียา ขอ ขอได้ที่หนึ่งจะไม่หายเลย ฮะ อะไรอ่ะ โอ้ ถ้าอัปเกรดมึงต้องเดินหนี เกมแม่งเราก็นอนรอไปเลย เกาสิ่งที่เกามึงเกาหลังก็เกาหลังไปก่อนนะ โอ้ยเรามึง ว้าย what the hell? Oh my god! What the fuck? อันนี้ตัวที่อัปเดตเอาไว้ โอเคบุกซ้ายบุกบุกบุก โอเค โอ้ยย้ำนะฮะเกมนี้ไม่มีภาษาไทย ลาก่อน ผมเล่นมายี่สิบห้านาทีแล้ว โอ้โหลิสโล เอาเพื่อนใจเย็นว่ะ มึงอาจจะเป็นไงครับ เม็ดสีผมนะฮะก็คือสีดำกับสีขาว แต่ตรงจริงสีน้ำตาลนะฮะ ไอ้ตัวขนาด โอ้ยเนี่ย โอ้ my god อะไรก็ ตกนี่ว่า อืมกัดแม่งเหมือนไส้มันจะกัดให้ อืม อืม กินผมเลยกินผม เออไม่ได้หมายถึงผมที่แปลว่าผัว มันไม่ตายอ่ะดูดิโอ๊ยทำไม speed มันเร็วจัง โอ้ยินดีต้อนรับเข้าสู่กองไฟมรณะ แต่โยโห ผมจำได้โหมดที่ยากที่สุดที่ผมต้องผ่านก็คือโหมดฮาโลวีน อ่าคริสต์มาสผมก็ผ่านมาแล้ว แค่ อี พี สองผมลบไปแล้วแค่นั้นแหละ โดไม่อยากจะโม้อ่ะครับ
คุณไปอะไร ไปดู ที่โอ้ ไปที่เรียกหมอ ที่ไปเรียกหมอ
โอ้ย บอกให้ลองหอไม่มาตบหน้าดิไม่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมโอ้ยโทษทีเกมที่ผมแนะนำไปแล้ว นี่คือเกมที่ยากที่สุดเลย โอ้ย